ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีตัวสองดอกสี่จุดมารีวิวนะครับ กำลังจะสองดอกทองแล้ว ครับผม ตัวนี้มีบาเรตนะครับ ครับมาดูปืนกัน ปืนก็นี่นะครับ อาร์คครับ อันนี้ นี่นะครับปืน อาร์คแดง สี่เก้าศูนย์ นี่สไนนะครับ สไนทองสิบวัน นี่สไน นี่บาเลตครับ ลูกซองนี่ครบนะครับ ลูกซองครบครับ พกนี่ตัวนี้มีพกบอมด้วยนะครับ ทั้งบาเลตทั้งพกบอมเลยครับ อันนี้โม อันนี้ดูออลดีอีเกิลจีครับ ทอง ตัวละครก็นี่ครับ หน้ากากแจก ไอเทมก็ ส่วนฉายานะครับ ฉายานี่ ฉายานี่รู้สึกว่า คุมนี่นะครับ คุมวิ่งนะครับ สไนลั่นนี่ครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ยืนยันอีเมลนะครับ เอาเมลไปเปลี่ยนใหม่ได้เลยครับ พี่นายจริงๆครับ